สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเนื้อหาจากพระสูตรหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ โสณทัณฑสูตร ซึ่งเป็นบันทึกการพบปะกันระหว่างพราหมณ์ชื่อดังเลยนะครับ ท่านโสณทัณฑะกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กรุงจัมปา
ค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่พระพุทธองค์เสด็จไปกรุงจัมปา พร้อมกับภิกษุสงฆ์อีก 500 รูปเลยนะคะ
ครับผมพอไปถึงเนี่ยกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วเลย
ใช่ค่ะ ชาวเมืองนี้ตื่นเต้นกันมาก รวมถึงพราหมณ์โสณทัณฑะ ซึ่งท่านเป็นผู้ปกครองเมืองอยู่ตอนนั้นด้วย ก็สนใจอยากจะไปเข้าเฝ้าเหมือนกัน
ประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ แก่นแท้ของการเป็นพราหมณ์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ผ่านบทสนทนานี้นะครับ
แล้วมันก็สะท้อนความขัดแย้งในใจของคนยุคนั้นด้วยนะคะ ระหว่างเรื่องสถานะทางสังคม ชาติตระกูล กับคุณค่าที่แท้จริงอยู่ข้างใน สูตรนี้ให้ภาพสังคมอินเดียตอนนั้นได้ชัดเจนมากเลยค่ะ เรื่องวรรณะความเชื่อต่าง
แล้วก็วิธีที่พระพุทธเจ้าทรงท้าทายความเชื่อเดิมๆ ด้วยหลักธรรมเรื่องคุณธรรมภายในนี่เองนะครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ เป็นการค่อยๆ ชวนคิดชวนคุยไป
งั้นเรามาเริ่มตรงการตัดสินใจของท่านโสณทัณฑะกันเลยดีกว่าครับ พอได้ข่าวพระพุทธเจ้ามา ท่านก็คิดจะไปเข้าเฝ้า ทั้งที่ท่านเองก็เป็นพราหมณ์ใหญ่โต มั่งคั่ง มีคนนับถือเยอะ
แต่ว่านะคะ ก็มีพราหมณ์อีกกลุ่มหนึ่งมากันเยอะเลยประมาณ 500 คนได้ พยายามจะทัดทานท่านไว้
อ้าวทำไมล่ะครับ
คือพวกเขามองว่าโสณทัณฑะเนี่ยเพียบพร้อมไปหมด ทั้งเรื่องชาติตระกูล ความรู้ทรัพย์สมบัติ หน้าตาก็ดี เป็นที่เคารพของกษัตริย์ด้วยซ้ำไม่ควรเลยที่จะลดตัวไปหาพระสมณโคดมควรจะเป็นพระองค์มากกว่าที่เสด็จมาหานะคะ
อ๋อ คิดแบบนั้น แต่โสณทัณฑะท่านกลับมองต่างออกไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านกลับยกย่องคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าว่าเหนือกว่าท่านทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นชาติกำเนิด การสละ การบวช รูปลักษณ์ ศีล ปัญญา หรือแม้แต่การที่เป็นครูเป็นอาจารย์ที่คนอื่นยอมรับนับถือมากกว่า
ท่านก็เลยยืนยันว่าไม่ได้ ตัวท่านต่างหากที่ต้องไปเข้าเฝ้า เพราะพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงที่เป็นอาคันตุกะผู้ประเสริฐ
ค่ะ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความมีเหตุผลของท่านนะคะ
ครับ แต่พอตัดสินใจจะไปแล้วเนี่ย ระหว่างทางก็เดินเกิดความกังวลขึ้นมาอีก
กังวลอะไรเหรอคะ
ท่านกลัวครับ กลัวว่าถ้าไปถึงแล้วเกิดถามคำถามอะไรที่ไม่เข้าท่า หรือตอบคำถามพระพุทธเจ้าได้ขึ้นมาล่ะ จะทำยังไง
อ๋ กลัวเสียหน้าเสียเกียรติว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ กลัวเสียเกียรติเสียยศ แล้วก็จะเสียทรัพย์สมบัติไปด้วย เพราะยศนั้นมันนำทรัพย์มาให้
แต่ครั้นจะหันหลังกลับ อ้าว ก็กลัวคนอื่นจะมองว่าขี้ขลาดไม่กล้าไปเจออีก
ก็เลยแบบว่าหวังอยู่ในใจลึกๆนะครับว่าขอให้พระพุทธเจ้า ถามเรื่องที่ตัวเองถนัดเถอะ คือเรื่องความรู้ในคัมภีร์ไตรเพท
ซึ่งตรงเนี้ยล่ะค่ะที่แสดงถึงพระปรีชาญาณของพระพุทธเจ้าเลย
ยังไงครับ
เพราะพอได้พบกันปุ๊บ พระองค์ทรงหยั่งรู้ความคิดของโสณทัณฑะได้หมดเลยค่ะ ก็เลยทรงเปิดประเด็นถามในสิ่งที่โสณทัณฑะกำลังคิดอยู่พอดี คือถามถึงคุณสมบัติที่ทำให้คนคนหนึ่งถูกเรียกว่าเป็นพราหมณ์ได้อย่างถูกต้องตามหลักของพราหมณ์เองเลยนะ
โอ้ เข้าทางเลยสิครับแบบนี้
ค่ะ โสณทัณฑะก็ตอบไปตามความเชื่อเดิมๆก่อนว่ามี 5 อย่าง
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมี 1. ชาติกำเนิดต้องบริสุทธิ์ สืบสายเลือดไป7ชั่วโคตรไม่มีด่างพร้อย 2. ต้องรู้เจนจบในไตรเพทและศาสตร์อื่นๆ 3. รูปงามผิวพรรณดี 4. ต้องมีศีลและ 5. ต้องมีปัญญาเป็นเลิศค่ะ
ครบเครื่องเลยนะครับ 5 อย่าง
แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้หยุดแค่นั้นค่ะ พระองค์ทรงค่อยๆชวนคิด ชวนตัดออกทีละข้อ
ตัดอะไรออกบ้างครับ
เริ่มจากรูปงามค่ะ เพราะความสวยงามภายนอกมันก็แค่นั้น ถ้าไม่มีคุณธรรมความดีมันก็ไม่มีความหมาย
จริงครับ
ต่อมาก็เรื่องมนต์หรือความรู้ในคัมภีร์ต่างๆ อันนี้ก็เหมือนกัน รู้เยอะแต่ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด หรือไม่มีศีลกำกับ มันก็ไม่ดี
แล้วก็เรื่องชาติกำเนิด
ใช่ค่ะ ชาติกำเนิดก็เหมือนกัน เกิดในตระกูลสูงส่ง แต่ถ้าทำตัวไม่ดี มันก็เท่านั้น สุดท้ายพระองค์ก็ให้ไทโสณทัณฑะเห็นว่าที่สำคัญจริงๆน่ะเหลือแค่2อย่าง
ก็คือศีลกับปัญญานี่เอง
ถูกต้องค่ะ ศีลคือการประพฤติดี มีคุณธรรม จริยธรรม ส่วนปัญญาก็คือความเข้าใจถูกรู้เห็นตามเป็นความเป็นจริง
ตอนนั้นพราหมณ์คนอื่นๆที่ฟังอยู่ด้วย เขาว่าไงครับ โอ้อใจกันใหญ่เลยครับ หาว่าโสณทัณฑะผู้จาลบหลู่ความเชื่อดั้งเดิม
อ้าว แล้วท่านทำไงครับ โสณทัณฑะก็อธิบายได้ดีมากเลยนะคะ ท่านยกตัวอย่างหลานชายแท้ๆของท่านเอง ชื่ออังคกะมานพ คือหลานคนนี้เนี่ยมีครบเลย ทั้งรูปงาม ความรู้ ชาติกำเนิดดีพร้อม
แต่
แต่กลับประพฤติตัวแย่มาก ผิดศีล5ข้อแบบว่าครบเลยค่ะ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกดื่มสุรา
โอ้โห
ท่านก็ชี้ให้เห็นเลยว่า เห็นไหม คุณสมบัติภายนอกพวกนั้น มันไม่มีค่าอะไรเลยจริงๆ ถ้าคนคนนั้นขาดศีลขาดปัญญา
ชัดเจนมากครับ
ค่ะ แล้วท่านก็ยอมรับกับพระพุทธเจ้าตรงๆว่า ศีลกับปัญญามันต้องไปด้วยกัน แยกกันไม่ได้
เหมือนกับอะไรนะครับที่ท่านเปรียบเทียบ
เหมือนมือล้างมือเท้าล้างเท้าค่ะ ศีลช่วยชำระปัญญาให้บริสุทธิ์ ปัญญาเองก็ช่วยชำระศีลให้บริสุทธิ์เหมือนกัน ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นักปราชญ์ยกย่อง
ใช่ค่ะ เลิศที่สุดในโลก
พอเข้าใจตรงกันแบบนี้แล้ว
โสณทัณฑะก็เลยทูลขอให้พระพุทธเจ้าช่วยขยายความเรื่องศีลกับปัญญาให้ฟังหน่อย
ค่ะ พระองค์ก็ทรงอธิบายหลักปฏิบัติให้ฟังเลยค่ะ ซึ่งเนื้อหาก็จะคล้ายๆกับในสามัญญขนสูตร
อ๋อ ที่ว่าด้วยผลของการปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เริ่มตั้งแต่การรักษาศีลให้บริสุทธิ์จริง ๆ การฝึกสมาธิฝึกจิตให้สงบ หรือที่เรียกว่าการเข้าฌาน จนกระทั่งเกิดปัญญาเห็นแจ้ง หรือญาณทัศนะ ซึ่งก็จะนำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายคือนิพพาน การดับสิ้นเชื้อชาติกิเลสต่าง
นี่แหละคือสุดยอดของศีลและปัญญาที่แท้จริง
ๆ ค่ะ พอได้ฟังจบ โสณทัณฑะนี่คือซาบซึ้งประทับใจมาก
แล้วท่านทำยังไงต่อครับ
ท่านก็ประกาศตนเป็นอุบาสกเลยค่ะ คือผู้ครองเรือนที่นับถือพระพุทธศาสนา ขอถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งไปตลอดชีวิต
แล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้าฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนจะมีประเด็นเล็กๆ ตอนท้ายอีกนิดหน่อยนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องความกังวลของท่านเกี่ยวกับสังคม
ครับ หลังฉันอาหารเสร็จท่านก็กราบทูลพระพุทธเจ้าตามตรงเลยว่าด้วยสถานะทางสังคมของท่าน การเป็นผู้นำพราหมณ์เป็นผู้ปกครองเมืองเนี่ย ท่านอาจจะไม่สามารถแสดงความเคารพสูงสุด แบบว่าลุกขึ้นกราบอะไรแบบนี้ต่อหน้าสาธารณชนได้ตลอดเวลา เพราะอาจจะทำให้เสียเกียรติหรือกระทบกับทรัพย์สินตำแหน่งได้
ค่ะ ก็คือยังมีความกังวลเรื่องหน้าตาทางสังคมอยู่บ้าง
ครับ ท่านก็เลยขออนุญาตว่าถ้าท่านแสดงความเคารพด้วยวิธีอื่น เช่นแค่ประนมมือ หรือว่าถอดผ้าโพกศีรษะเวลาเจอพระองค์เนี่ย ขอให้พระองค์ส่งเข้าพระทัย
ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงเข้าพระทัยและทรงอนุญาตนะคะ ไม่ได้ทรงตำหนิอะไร
ครับผม ก็เป็นการปรับตัวให้เข้ากับบริบทสังคมของท่านไป
สรุปแล้วการสนทนาครั้งนี้ มันเป็นการเปลี่ยนนิยาม เปลี่ยนกรอบความคิดเรื่องพราหมณ์ไปเลยนะคะ จากเดิมที่เน้นแต่เรื่องภายนอกที่ติดตัวมาแต่เกิดอย่างชาติตระกูล หน้าตาความรู้ในตำรา
ก็เปลี่ยนไปให้ความสำคัญกับคุณธรรมภายใน คือศีลและปัญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องสร้างต้องฝึกฝนเอาเอง
ใช่ค่ะ เป็นการเดินทางทางความคิดของโสณทัณฑะจากคนที่เคยยึดติดกับสถานะมาก ๆ มาสู่การยอมรับคุณค่าที่มันลึกซึ้งกว่านั้น
ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยความคาดหวังของสังคม หรือความกลัวว่าจะเสียหน้า เสียชื่อเสียง เสียการยอมรับ มันยังส่งผลต่อการตัดสินใจของเรามากน้อยแค่ไหน
อืม
ในการที่จะแสวงหาหรือยอมรับความจริงหรือคุณค่าที่มันอยู่ลึกลงไปกว่าเปลือกนอกที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ